โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนประมาณตี 1นะครับ วันนี้ผมโบ๊ทนะครับจะมาเล่น ROV นะครับเล่น Gildur อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะเล่นแบบเร็วๆเลยนะครับ ลง rank ให้ทุกคนดูเลยว่า อดีตเม็ดส้มแบบเรานะครับ จะสู้คนที่เล่นมาทุกวันแบบช่วงนี้ได้หรือเปล่า นะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างหยุดง่ายนะครับฮีโร่เขาช้า นะครับอ่ะเพื่อนเราไม่เรียกเดี๋ยวเราเลือกให้ก่อน จริงๆแรดก็ดีนะครับ แต่ไม่ค่อย combo กันเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าคนที่เล่นแรดเนี่ยเขาชอบผลัก ฝั่งตรงข้ามเนาะออกจาก ulti ผมนะครับ วีล่า เจอวีล่านี่แนะนำออกกันเวทนะ ไม่งั้นเราตายก่อน โหแต่ฝั่งตรงข้ามเขา burst นั่นน่ะ เทนก็หยุดง่ายครับ แต่ว่าต้องกะจังหวะให้ถูกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเทนเขาจะ ถ้าเขาได้ใส่ skill เนาะเขาจะใส่รัวๆเลยนะครับ ฉะนั้น ถ้าตันเทนได้ต้องตันจังหวะที่เขาพุ่งนะครับ <coughs> แม็กซ์เหรอ น่าจะเอามาจัดการทรอนหรือเปล่า แต่ถ้าทรอนออกแข่งนี่ก็จบแล้วนะ โอ้ฝั่งตรงข้ามโหดกว่าเราอีกนะ ถ้าเทียบสเกลระดับพลังนะครับ พูดเลยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เล่นง่ายกว่าเราเยอะครับ ฝั่งเรานี่ต้องอาศัยเคาน์เตอร์หรือไม่ก็ จังหวะ2นะครับ ถึงจะได้ชัวร์กว่า นะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเข้าไปในเกมนะ ผมบอกเลยว่าฝั่งเราเนี่ยจะโดนเปิดก่อน เสมอนะครับ ฝั่งเราต้องคอยตอดเขา <coughs> ยากเลย <laughs> เอาแล้วอัดเกม ตี 1ก็จัดแล้วยากๆ แต่ว่ายากๆก็ดีครับ ได้ฝึกฝีมือนะครับ อย่าคิดว่าเป็นอุปสรรคครับ การได้เจอสิ่งที่มันยากก็ ทำให้เรา ถ้าเราผ่านไปได้นะ เราก็จะเก่งขึ้นนะครับ บางทีอาจจะหัวร้อนไปบ้างก็เรื่องปกติ นะครับ อัพเร็วจัง โอเค ช่วงนี้อาจจะเห็นเล่น Gildur บ่อยๆนะครับ เพราะว่าอยาก return กลับมาเม็ดส้มครับ เดี๋ยว วันจันทร์นี้ก็น่าจะรีเป็นเม็ดม่วงนะครับ น่าจะติดระดับประเทศละ นะ อันนี้ส่งบุญเก่าครับ ทำแต้มเก่าไว้เยอะ อ่ะ ไปครับ เข้าเลน ฝั่งตรงข้ามป่าเป็นฉลามนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยว แวะดู buff ให้เพื่อนก่อน เผื่อบางทีเขาแบบมาซุ่มเอานะครับ แล้วก็เกมนี้พยายามอย่าให้ late นะครับ เพราะว่าทอนเนี่ยเขาจะต้นเกมสู้ไวโอเลตยากหน่อย แต่ถ้าได้ late นะ บอกเลยจังหวะนั้นน่ะ เราโดนน่าจะโดน2ดอกน่าจะตุย โอเค ฝั่งตรงข้ามเงียบฮะ โอเค เห็นล่างๆแล้ว โอ้เขาใส่ป่าเราครับ เจ็ดอ่ะ เรียบร้อย โดน damage เยอะกว่าครับ โอเค ชิลครับ โอเค เดี๋ยวไปด้านหลังไว้นะครับ <coughs> จังหวะก็สำคัญครับ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปใกล้วอลเล็ตนะครับ เราพุ่งทีหนึ่งแล้วเอาตรงนี้โดนฮะ ปึ๊บออกทีหนึ่งผลักครับ อย่าให้เขาได้คอมโบครับอุ้ย ฟิกเลยว่ะ โอ้โหแล้วเยอะครับ <coughs> จังหวะเราสวยแล้วครับ แต่ว่าอาจจะต้องสวยกว่านี้ครับ ไม่เป็นไร กดติ๊กเลยนะ ไม่เป็นไรครับ คนเราพลาดกันได้ครับ โอเค เรารอล้าได้ครับ อันนี้ ชิวๆนะครับ เล็งตรงนี้ไว้ แล้วก็ อุ้ย มัน <laughs> ไม่โดน ระวังเทนนะ อยากตีเทนก็นี่ครับ ปึ๊บ แล้วก็ยิง โอ้โห ตัน จะช่วยยังไงดี <laughs> คือไม่รู้ว่าเพื่อนเรารู้หรือเปล่านะครับ แต่เพื่อนเราเดินเข้าไป ยิงให้เพื่อนนะ โดนแน่นอน ตายแน่นอนนะ โอ้ย โอเค เฮ้ย มวยเฉิดฉายวะ เดี๋ยวเราต้องไปดูนาคอสนิดนึงนะครับ เผื่อเขาโดน ไม่โดนแหละ เพราะว่าเขาอยู่บน ยิงอะไรเนี่ย <laughs> แต่ว่า อ๋อ น่าจะโดนฮะ ฝั่งป่าเราน่าจะโดนเบสบัฟนะฮะ นาคอสเลยเบสก่อน ตรงนี้ต้องระวังครับ ตายได้ฮะ ผมมีอันตินะครับ ถ้าเอาชัวร์ก็ทำตามนี้ฮะ โอเค เพราะว่าวิลล่าเขาตันไปแล้วครับ เราเลยได้โอกาสครับ เขาปล่อยหัวใจปุ๊บเราใส่เลย นะครับ โอเค เรากันตันไว้ครับ รองเท้ากันสถานะ เอาไว้เล่นจังหวะ2กับเพื่อนนะครับ จังหวะแรกถ้าเขาปิดเราไม่จบนะครับ เขาโดนสวนแน่นอน <coughs> ยืนรอครับ ชิวๆ เราสบายๆอยู่แล้ว เดี๋ยววิล่าเขาจะลงครับ เราดักวิล่าเลย <coughs> เขาทำส่งเหมือนจะเดินลงหลายรอบแล้ววิล่า โอ้ย โอ้โห ป่ามันก็อยู่ <laughs> ยากเลยทีนี้ โอ้ จะบวกใส่เหรอ <laughs> ใจเย็นนะพ่อนุ่ม เฮ้ย ใส่จริงฮะ <laughs> ของจริงฮะ ของจริง โอเค อุ้ย โอ้โห ใส่สุดว่ะ เล่นก่อน อย่าเขาได้เล่นนะ บอกแล้วฮะ ฮีโร่เรามันจังหวะ2ครับ แต่วอลเล็ตเขาก็เป็นอยู่นะเนี่ยนะครับ โอเครอตันนะโอเคไม่เข้าฮะ เหมือนรู้ <laughs> อุ้ยโอ้สไลด์หนอนมาเลยโอ้โห ยิงช่วยฮะไม่โดนไม่เป็นไร <laughs> อันตรายนะครับเนี่ย เอ้าพ่อหนุ่มใจเย็นนะ โอ้ยพ่อหนุ่มใจเย็นนะโดนสไลด์ทีนี้ก็ตุยได้นะ เนี่ยยังอีกยังอีก โอเคกูโดนได้กูโดนได้เพื่อนกูโดนได้กูโดนได้โอ้ยโอ้ยสัตว์ โอ้ย skill ไม่ออกครับตะกี้ ขนาดมีรองเท้ากัน stun นะครับ ต้องรอออกล้างอย่างเดียวถ้าเราได้ล้างตะกี้นะผมบอกเลย จังหวะ2ผมมาพูดเลย อันนี้ยากเลย เหมือนไปแจกฮะอันนี้ ไปอย่าเพิ่งหัวร้อนนะ ต้องดูไวเลสนะฮะเขาจะโดนหรือเปล่า โดนแน่นอน โอเคเข้าหลังครับ โอเค คลิปหมดแล้วครับ โอเคได้ตัวหนึ่ง ก็ยังดีครับ เขามา3อ่ะ <laughs> โอเค เวทแรงมากครับ วิล่าฟิกครับ มาเถอะปาซิลนี่ไงคำพูดคำจาเริ่มมาแล้ว เสียเปรียบแท้ๆ <laughs> ไปฮะถ้าเพื่อนเราบอกงั้นเราก็ออกกันเวทเลยครับ เดี๋ยวเราได้เล่นแน่นอนฮะกับวีล่านะครับ เขามาโดน เอาหน่อยเฮ้ย <laughs> ทันปะวะไม่ทัน ตันก่อนครับ โอ้ย <laughs> เทนี้ก็จะถ่ายอย่างเดียวเลย ฮะไปให้เขาไปต่อยกันนะ ไป โอ้ย เอ้า <laughs> กูนึกว่า <laughs> ต้องปกป้อง นี่ไว้ครับ อ่ะ ยิงเลย เขาจะหาแนวยิงฮะแนวยิงเรา อึ๊บ เข้าพุ่มมาตะกี้ โอเค เล่นเขาหน่อยฮะ <laughs> เราชิวๆอยู่แล้วครับ โอเคตายปะน่ะ ตายครับ <laughs> แล้วฝั่งนี้ว่าไงพุ่งมาแล้วแม็ก ต้ม ตายครับ <laughs> โอ้เกมนี้มันเหลือเกินทุกคน อันนี้คือมาดักเขาโดนนะเนี่ย โอ้โหแล้วเดินไปทางนู้นนะโอ้ยเสียดาย เดี๋ยวนะให้เขาดักดีกว่า เราไปช่วยเทลดีกว่าครับเพราะว่าเทลคือตัวแบกเรานะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะทุกคนแต่ถ้าเทลตายบ่อยเนี่ยเราจะแย่เอานะครับ โหแล้วมวยดักอย่างนานนะทุกคน <laughs> ต่างคนต่างดักครับนี่เปิดแมป <laughs> เห็นหมด ล่างหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราอยู่กับไบโอครับ ระหว่างนี้ก็พยายามมอง minimap เยอะๆครับ โอเคเพื่อนเราโดนได้ไม่เป็นไร โอเค อย่าเขาโดนดันครับ โอเค ชิวๆครับชิวๆเรา damage ไปครับ โอเค <laughs> สายใจเย็นนะอันนี้เรียกสายใจเย็นนะครับ โอ้ตายไหม โอ้ได้กลับว่ะ ดวงดีเว้ย นั่นแน่ <laughs> สตันแบบนี้รออะไรล่ะครับน้องๆเอ้าพ่อหนุ่มไม่กล้าเข้าหรอ ช้าไปแล้วนะครับไม่เป็นไรฮะ เขาอาจจะยังไม่เชื่อใจ <laughs> ไปอีกแล้วแม็ก ปึ้ง ยิงช่วยยิงช่วยโอ้ติดคลิป <laughs> โอ้มันช่วยอะไรไม่ได้เลยฮะถ้าเราไปเดี๋ยวเราตายคนนะ <laughs> ระหว่างนี้ก็นะฮะเทลฮะที่ต้องการฮะอย่าให้เขาเห็นตัวนะครับเขาวิ่งใส่เลยนะครับเทลเนี่ย รอช่วยจังหวะ2ครับ ไปครับถอยครับถอยไม่ถอยตายนะพ่อหนุ่ม เพราะว่าเดี๋ยวเทนเข้ามาตรงนี้มาแล้วนี่ไง โอเคตันไปครับแล้วก็ตันอีกทีหนึ่ง เราตายได้ครับแต่เทลห้ามตาย นี่โอ้ยนี่ฮะเขาเอาสูตรนะฮะ ตายไหมตาย <laughs> อันนี้ก็จะตายเหมือนกันโอ้โหโอ้ยโอ้ย บอกเลยว่าเกมนี้ผมยังหาหนทางชนะยังไม่เจอครับพูดตรงๆ เพราะว่าอุ้ยโอ้โห ได้ป้อมเฉย คุ้มนะ เพราะว่าเขาจะเอาเทลให้ลงให้ได้นะครับ อ่ะพออันนี้เราออกกัน ตายหน่อยฮะ กันกายภาพหน่อย damage carry เขาจะแรงเหลือเกิน โอเค เทลลอง อะไรนะ อ๋อเอ้ยเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ออกก่อนเพื่อน โอ้ผมไม่รู้จะดูแลใครดีทุกคนเอาแน่โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้ย ไปครับ อ้าว เรียบร้อย 1ศพ ศพ2ต้องมาแล้วปะ โอเค โอ้ย แรงจริงครับ โอ้โห <laughs> นาคอส จังหวะไม่สวยเลย แล้วจังหวะนี้เทล เอ้ย ไม่ใช่เทล ปืนนะ โดน โอ้โห เอาอะไรไปรอดล่ะ จะว่าไปมันไม่ใช่ชื่อเทลเนี่ย ไวโอเลต โอ้ ตายแล้วทุกคน เรียกมาขึ้นเกมว่าเทลนะครับ อ่ะ ไวโอเลต <laughs> หาจังหวะชนะยากจริงครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เรากัน carry เรายากมาก เพราะว่าเขาห้าวดองๆ โอเค ตอนนี้ก็ได้แต่ยื้อฮะ ตรงนั้นได้ไหมเนี่ย โอ้โห ตายครับ <laughs> ดูว่าสู้ไม่ไหวก็จะเข้าไปนะครับ ไม่ดีนะครับ อย่าเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ต้องมานาออกครับ เดี๋ยวรอเล่นจังหวะ2นะครับ คิดว่านะ ถ้าจะได้อยู่ ระหว่างนี้ก็ถ้าจะเข้าปุ่มไหนก็เช็คปุ่มให้ไวโอก่อนนะครับ โอเค ถ้างั้นก็อยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตพลังแฝงไว้ครับ ถ้าพลังแสงดับเมื่อไหร่นะครับ ก็ดูได้เลยว่าเขาอยู่นะครับ โอเค โอ้ย ตรงนั้นโดนแล้วนะ โดนลุมด้วยครับ 3 ตัว เอาไปเลยรอดอ่ะ แต่ว่าสตันไปแล้ว สตันน่าจะมาแล้ว โอเค โห มุมไม่สวยอีกแล้ว ต้องเรียกว่าไงดี โอเค ออกก่อนครับ สู้ไม่ได้ครับ <laughs> ตอนนี้ยังมีอย่างเดียวครับที่ดีครับ ก็คือคีปดันนะ <laughs> ที่เหลือนี่ล่อแร่มากเลย โอ้โห รวมไหวไหม ถ้าไม่ไปโดนก่อนมันก็ไหวนะ กันไม่ได้ครับตรงนี้ เดี๋ยวโดนลุมประชาทัน โอเค ตันไปก่อนครับ โอเค ตายไหม โอเค ตายครับ ได้2มา คุ้มแหละ โอเค ถ้าจังหวะนี้ก็คือบวก4-3 ถ้าไม่พลาดนะ อย่าออกห่างจากไวโอเยอะนะครับ เจอแล้ว โอเค ตอนนี้ตันทีหนึ่ง แล้วก็สตันทีหนึ่ง แล้วก็อันติทีหนึ่ง โอเคครับ สติฮะ สติ ตันโดนฮะ ไปเลยครับมวย โอเค เหมือนมวยเขาจะรอจังหวะ2เหมือนเราครับ ตันไหลกลายเป็นอู้ ยังโดนในคาลิเบอร์ <laughs> อุตส่าห์พุ่งมาด้านหลังโธ่ ไม่เป็นไรฮะ ทำต่อครับ อย่ายอมแพ้ครับทุกคน อุปสรรคขวางกั้นเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ ถ้าเราโดน damage ตรงนั้นเยอะนะครับ อย่าออกเคียวว่ะ แต่ว่าเคียวไม่น่าลุ่งอะ ได้มา อุ๊ย โอ้โห แล้ว ไม่มีเกาะเลยครับ แม็กเรา เพิ่งเห็นนะ แม็ก <laughs> แม็กออกเป็น damage ล้วนนะ ไม่แปลกใจเท่าไหร่ อันนี้ดีกว่า สร้อยเขียวครับ ให้เราแบบว่าไม่ต้องกลับบ้านบ่อย ครับ จะได้อยู่ซับเพื่อนนานๆ เดินป่านั้นระวังนะ โอ้โห แล้วดูดิ นาคอสเขาเดินผ่านป่าเลย ตัวเขาก็บางนะ เขาก็เดินผ่านป่าไปเลย คือถ้าเขาดักแบบมวย อันนี้จะไม่ว่าเลยนะครับ เดินผ่านไปเลยอะ ไม่กลัวเลยอะ อ๋อ ใจเย็นนะ เขาก็น่าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจังหวะก่อนนะครับ โอเค เพื่อนเปิดให้แล้ว รอจังหวะนิดนึงนะครับ โห แล้วเขาชนจริงนะน่ะ ตอนแรกคิดว่าจะชนปลอมๆ ไม่ตายครับ นิดเดียว โอเค ได้มาตัวหนึ่งครับ โอเค เทลบอกเจ้า dark ครับ แทงให้เพื่อนเลยครับ เฮ้ย dark 15แล้วเนี่ย โอ้โห เล่นแป๊บเดียว15นาทีแล้ว โดดเทลยืน ไม่ใช่เทล ไวโอยืนแบบหน้าโดน น่ากินมากเลยอะ แล้วเป็นไง ตรงนั้น เพื่อนทำเวลาให้อยู่ครับ ตอนนี้ต้องรีบใช้เวลานะครับ เพื่อนทำเวลาให้อยู่ เก็บล้างดีๆฮะ มองล้างดีๆ โอเค มาแล้ว เฮ้ย มวยเอาเรื่องว่ะ โห เราไม่ตายได้ยังไง ไกลไปครับ ต้องกะจังหวะใหม่รอบนึง อ้าว <laughs> ตันมาแบบนี้ <laughs> โอ้ คนเราก็หาได้อีกครับ เอานี้ตันให้เพื่อนเลยครับ โอเค อุ้ย ไม่โดน รอเขาเข้าเทลนะครับ เอ้ย รอเขาเข้าไวโอนะครับ แล้วเราก็ตันรอเลย อุ้ย มัน อ๋อ ป้อมอยู่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งรีป้อม โอ้ เศร้าเลยฮะ ซอยเขียวยังไม่มาด้วย โอ้ ไอ้เราก็คิดว่าป้อมแตกไปแล้ว ลืมไป โอ้ ปากกู โอ้ ไม่เป็นไรฮะ คิดซะว่าเขาเล่นเต็มที่ของเขาแล้วนะครับ คนเราเล่นอาจจะพลาดไปบ้างก็อย่าไปว่ากันนะ เดี๋ยวแพ้มานี่หัวร้อนนะ ขับไม่ออก จริงๆผมอยากออกเคียวมากเลย แต่ว่าน่าจะไม่คุ้ม โอ้ย ชนมันเนี่ย ชนจริงนะเนี่ย ปึ๊บ แล้วแข็งครับ จะจังหวะกับเวลาให้ โอเค ครึ่งหลอดได้อยู่ ได้อยู่ ไม่แย่นะ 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 โอเค เพื่อนเราทำดีแล้วครับ โดน ตอนนี้ต้องดูแล YO นะครับ ห้ามให้ YO ตุย เราได้ป้อมเหรอ เฮ้ย ได้ป้อม แล้วเขารีไม่ได้ด้วยนะครับ เขาตั้งเสาไว้ไกลเกิน โอ้โห เอาจริงนี่แม็กกับแรดนี่เขาทำได้ดีมากๆเลยนะ โอเค ผมก็ ไปครับ โอเค เอ้า เพิ่งเห็น อะไรเดินผ่านมานะตะกี้ โอเค ไปครับ ไปครับ โอ้ย อยู่กูก่อนพนม โอเค รอเวลาครับ โอ้ย นี่ครับ สรุปจบครับ <laughs> นาคอน โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ทีมเวิร์กนะครับ คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ถึงแม้เราจะเล่นออกยากบ้างบางครั้งนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ มองว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องฝ่าฟัน นะครับ <laughs> เพื่อนเราที่มองว่าไม่ดีทั้งเกมเขาก็เป็นคนจบบ้านให้เรานะครับ โอ้โห นี่แหละครับ ตัวจริงเสียงจริง MVP เป็นของ Rash นะครับ โอเค ได้มาอีกดาวหนึ่ง โอเค นะครับดูของนะครับกับ damage ไม่ได้แย่เลย ฝั่งตรงข้ามเขานำเราด้วยซ้ำนะครับ <laughs> แต่เสียรู้เราครับ <laughs> มาดูสกอร์ครับนี่ฮะเล่นมา ก็แทบไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะ มีแบบ win rate ตกนะครับเพราะว่าสายใจเย็นนะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ